สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราพาทุกคนขึ้นมาบนดอยกาดผีนะคะ เราอยากมาดูหมอก แต่ว่าวันนี้ไม่มีหมอกให้เรานะคะ มีแค่แสงอาทิตย์ที่อบอุ่น นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะให้ดูบริเวณโดยรอบนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ระหว่างทางขึ้นดอยนะคะ แล้วก็มีคนขับรถนะคะ ถนนคือแบบว่า ถนนถือว่าดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าฝนตกอาจจะขึ้นมาไม่ได้เพราะมันลื่น อ้าว บอกก็ลื่นจริง ลื่นจริง เดินขึ้นเหรอ ไม่ไหวมั้ง สองข้างทางก็จะเป็นเนี่ยค่ะ หญ้า แล้วก็ดอกบัวตอง เราจะเห็นหมอกอยู่ตรงนู้นนะคะ ลางๆ นิดหน่อยเองอะ วันนี้โชคร้าย เราจะมาครั้งหน้า
ไว้คราวหน้านะคะ เราจะพาทุกคนขึ้นมาบนดอยนี้ใหม่นะคะ เพราะว่าวันนี้มันไม่มีหมอกอะ เสียใจ งั้นก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย